ฮะพาส้มพอพันธุ์ พอพันธุ์บ้านๆเฮา เลือดผสม ผลงานก็ โอเคอยู่ โอ้สูงอยู่เด่นไหม สูงสูงสูง โอ้ทางดังเปิดเปิด คอกเพิ่นอยู่
ไอ้เนี่ยขามันเป็นหยังเวลามันก้มกินน้ำมันก็จะหลุดบนขางนะครับ
กะคอคอเพิ่นรับน้ำหนักบ่
มันเป็นมาตั้งแต่เอามาทีแรกนะครับ
เสียงก๊อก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 กันวะ
กับพวกก๊อกเวลากินน้ำมันเหยียดขางหนึ่งคันมันขึ้นตรงๆเนี่ย
อ๋อ เพิ่นอาจจะเป็นมาตั้งแต่เกิดพุ่นละ
มันลงไปผสมเหมือนกันคือจังขาอยู่เป็นตะคริวจังจังนี่ยัง
ช่วง อืม เพิ่นจะเป็น แต่เกิดแรกเกิดเพิ่นพุ่นละครับ เป็นข้างเดียวแม่นบ่
แม่นครับ
ขาตึงน่ะเอ็นตึงข้างขวานั่นบ่
แม่น
อืม
นะท่านสดอยู่
อืม
แต่ก็ย่างกับปกติ
จะเป็นเฉพาะโตเพิ่น เอ็นมาตั้งแต่กำเนิดพุ่นละเอ็นตึง ครับ
นะ
ขาหลังบ่ทกบ่ล่ะ
บ่
<laughs>
เป็นขาทกแบบ
ฮะ
แม่นขาทกอยู่
บ่แม่น เอ็นเพิ่นตึงข้างนี้ครับ
เวลาก้มกินน้ำก็ตอนเราลงรถไปผสมใหม่ๆ
แม่น ช่วงแรกเกิดระหว่างโตเพิ่นจะ แบบงอเลยเด้
อืม
เอ็นตึง เพราะว่าสรีระ บางโตมันจะ คลอดออกมาจะ บ่บ่สมบูรณ์นั่นแหละ
ย่างก็บ่อย่างงามน่ะรถงัวตัวนี้ย่างอย่างเป๊ะ
อืม ก็เป็นมาตั้งแต่แรกเกิดเพิ่นแหละบ่อยากสมบูรณ์ สรีระของเพิ่นเอง ดีนะขาบ่ถก
ว่า
<laughs>
ตัวนี้ ซ้ำแปดหมื่นซื้อมาตัวเดียว
เออ
ตั้งแต่เรามาสมท่านได้เป็น
มันเลือดผสมงัวตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เลือดผสม แต่สูงดีอยู่อายุเพิ่นจักปีแล้วนี่
ตัวนี้ก็สองปีน้อยๆครับ
สองปี
แม่นเพิ่งได้แขว
แต่หมอนี่สูงกว่าอยู่นี่
แม่น
บักนี่สูงกว่าอยู่นี่อายุหลายกว่าบ่หมอแดงนี่
หมอน่ะก็สิประมาณสามปีนี่แหละครับ
เออ
พอแขวคู่สองมันขาจะหลุดออกนะ
อืม เอาเลือดเลือดผสม ผลงานออกแล้วเนาะซุมนี้สองตัวนี่เนาะ
ได้ตัวเดียวตัวนี้หัดจะหัดได้ที่แม่
โอ้
เพิ่งหัดเพิ่งเป็นได้ตัวนี้
เพิ่ง เพิ่งทดสอบงาน
เอามาเป็นปีว่าเป็นหัดจะเป็นว่างไหน
ครับ
ตัวนั้นลูกมันใหญ่ดีได้ออกมาแดงดี
ทดสอบ ทดสอบงาน แต่ว่าสสำคัญเด้อช่วงเราเอาไปทำงานไปไปผสม เพราะว่าการผสมจริงนี่มันสิเฮ็ดเสี่ยงต่อระการติดเชื้อระบบสืบพันธุ์นำเราก็เตรียมน้ำสะอาดหรือเตรียมน้ำน้ำยาที่ผสมน้ำไว้ล้างบ้องล้างลึงเพิ่นนำช่วงเพิ่น
เวลาผสมเวลาผสมแล้ว
ช่วงเพิ่นผสมแล้วลงมาก็ทำการล้างนำล้างทำความสะอาดเพราะว่าย้านมันติดเชื้อระบบสืบพันธุ์มานำเราบ่รู้ว่าแม่พันธุ์ตัวใดติดเชื้อเราไปเซิงนี่เสี่ยงสูงคือที่เราเป็นแต่ก่อนน่ะ มันก็เฮ็ดให้ติดเชื้อระบบสืบพันธุ์ครับ มันก็มีหลายเราก็ต้องป้องกันสัตว์เราไว้นำครับ
ครับ
ผู้เราเลี้ยงเพราะว่าถ้ามันเป็นมาแล้วนี่
ยากเนาะ
มันก็เสียเวลาเราต้องรักษา แต่บางเทื่อถ้าติดเชื้อแท้งติดต่อนำนี่
ใส่น้ำเกลือล้างโลดหรือใส่น้ำธรรมดาเรา
กาน้ำสะอาดแล้วก็ถ้ามียาฆ่าเชื้อแบบอ่อนๆที่บ่ระคายเคืองต่อผิวของตัวสัตว์เราก็ใช้ฆ่าเชื้อนำมียาเชื้อฆ่าเชื้ออ่อนๆใส่เพิ่นนำ
อืม เอามาผสมน้ำสิ
แม่น
ผสมในน้ำ
แม่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆเพราะว่าน้ำสะอาดก็ก็ล้างเชื้อออกในปริมาณหนึ่งได้
ครับ
ครับ แต่ถ้ามียาฆ่าเชื้ออ่อนๆก็ใส่นำกันก็น่าจะดี
ต้องไปถามกับปศุสัตว์บ่ครับซุมนี่
ครับครับ ก็อันตามร้านตามร้านน่ะก็น่าจะมีไปถามร้านเพิ่นมาเราเอาไว้ใช้ยาฆ่าเชื้ออ่อนๆมาผสมน้ำล้างทำความสะอาดบ้องยามเพิ่นทำงานแล้วนะครับ
ยาฆ่าเชื้อ ครับ
ป้องกันเชื้อนี่แหละการติดต่อระบบสืบพันธุ์คือหลักๆมันก็ต้องยูเรียพลาสมาแหละที่ติดเชื้อ
ต้องล้าง อืม
อันตรายสองบัดนี้ถ้าเป็นหนักคือเป็นโรคติดต่อระบบสืบพันธุ์นี่แท้งติดต่อนี่เต้นเป็นแล้วนี่โอ้อันตรายได้พอ คือลักษณะคันเป็นแล้วนี่เว้าคักคัดทิ้งเลยพ่อพันธุ์ตัวนั้นน่ะเพราะว่าแท้งติดต่อนี่
อืม
มันสามารถที่จะติดให้ผ่านตัวแม่ตัวที่เฮ็ดให้ตัวแม่ติดเชื้อนำแล้วก็สองคนเราก็ถ้าสัมผัสเชื้อก็มีโอกาสติดแท้งติดต่อนำ
อืม โอ้ปานนั้นบ่เชื่อตัวนั้น
ครับเพราะว่าอันตรายครับฉะนั้นถ้าถ้าตัวใดเป็นแท้งติดต่อคือมีเพิ่นก็มีแต่คัดทิ้งอย่างเดียว
อืม
ครับเราเราก็งานตัวนี้เราเสี่ยงเราก็ต้องป้องกันไว้เด้อพอเด้อเบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อ
ต้องซื้อยามาไว้เนาะ
ต้องรักษา
ซื้อยา
แต่ถ้าตัวใดเป็นแท้งติดต่อแล้วนี่ มันก็ยาอ่อนๆฆ่าเชื้อก็บ่ได้เดะ
อืม
<laughs> เราก็บ่รู้ว่าแม่พันธุ์ตัวใดเป็นแท้งติดต่อ แต่เอายูเรียพลาสมาก็ต้องทำความสะอาดก็ได้ฆ่าเชื้อได้ได้อยู่
พวกน้ำน้ำเกลือเนี่ยเขาใส่ได้บ่ครับน้ำเกลือ
ก็ได้ฆ่าฆ่าเชื้อล้างทำความสะอาดเพิ่นน้ำผสมใส่น้ำโอเคเด้อโอเคเราป้องกันเจ้าของไว้นี่แหละ
ตัวนี้ก็ท้องแล้วนี่
ครับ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 
ห้าหกเดือนแล้วแม่น
ครับ